ครับผมตอนนี้ก็เป็นฉากที่เป็นเหมือนเอ่อเป็นวันเปิดชมรมใช่ไหมวันแรกมีเป็นรุ่นพี่พิเศษ แต่ว่าจะให้ผมกับวินไปแนะนำอะมันธรรมดาไปวันนี้เราจะส่งผู้หญิง เดี่ยวในซีนนี้ของเราไปคุยกับพี่เขา
เจอนะเอาทุกคน เดี๋ยวกีตาร์มือไฟของเรา
อะไรอีกมาขายลิปอีกวะเนี่ยเมื่อกี้อยากโชว์กีตาร์ไฟให้ทุกคนแบบเห็นมากแบบน้องน้องไม่ค่อยอยากจะแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะให้ยินไลน์แดะแดะแดะอะไรอย่างเงี้ยก็ยืดเดี๋ยวก็จะมีอย่างเงี้ย
อ่ะ
โหแต่น้องแบบอดเห็นนะเสียดายมากแต่เราได้เห็นวัดพายว่าโอเคแล้ว
โมเมนต์โมเมนต์เก็บโมเมนต์
มันเอาชีวิตจริงมาเล่นเลยอ่ะงงว่าฟิล์ม
ที่นี่รับบทเป็นใครคะ
เทย่าเทย่าโรชเบง รับบทเป็นตัวเองโอ๊ย
อ่าเป็นตัวเอง
เป็นชื่อเจนนี่ไง อิทนานุนโซโลน
ไป
ตื่นตื่นตื่นเหมือนหนังลุงเลยอ่ะ แบบเป็นพี่เจนนี่มาเป็นแบบพี่เก่าชมรมดนตรีแล้วเราก็แบบ เป็นแฟนเป็น เป็นสาววายโอวายโอวายแลนมีลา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 อย่างเงี้ยใช้ความเป็นรุ่นพี่ไงเออมาใช้อำนาจเออหมายมาสร้าง moment ให้ฉันดูหน่อย บ้าจริงเลยย่าเนี่ยแบบนั่งดูอยู่ข้างนอกมาตอนนี้ได้มาอยู่ข้างในโอ้ย
ได้ข่าวว่าพี่เจนนี่ใช้อำนาจ หรือเปล่า ยังไง
ฉันฉันเป็นดาราตัวเล็กฉันเล็กกว่าเต้ยจรินพรอีกฉันเอวฉันแค่สิบแปดไม่ได้แบบใช้อำนาจเลยแต่ว่าเออพี่ออฟห้าคู่เนาะมันก็จะแบบมันต้องไม่นี่ไม่ไม่อยู่ชมรมดนตรีก็ต้องอยู่ชมรมเชียร์ลีดเดอร์แหละแล้วแบบเออสักตัวหนึ่งแหละพี่ออฟอะไรอย่างนี้เนาะใช่ไหมคะ
ซีนต่อไปก็คือเดี๋ยวเพิ่มบทให้เจนนี่เป็นคนถือ blocking ต่อไป
โอ้ พี่ออฟโก้หันพัดลมให้พี่ออฟหน่อย เกมนี้จะเป็นตำนาน อีกนิดอีกนิด
เฮ้ยอาจารย์มา
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อเสพ moment ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อเสพ moment ฉันได้เห็น ที่จริงๆเลยฉัน ฝันที่เป็นจริง ฝันที่แม่ฝัน ใครจะไปรู้ว่าการพูดเล่นๆกับพี่ออฟอย่างเงี้ยแล้วมันจะแบบเออทำให้เรามาอยู่จริงๆเลยอย่างเงี้ยว่าเพราะเรายัง react กันนะคะไอ้ฝากอะไรนะ
ฝากเรื่องนี้หน่อยว่าฝากว่าฝากฝากเรื่อง
อ๋อฝากเลยนี้เพราะเรายังคู่กันสนุกฟินจินเหมือนเดิม moment อ๋อแต่แล้วถ้าคุณคือผู้เสพ moment น่ะเพราะเรายังคู่กันอืมจะได้แบบเสพกันอย่างเต็มที่แน่ๆฉันมีชีวิตอยู่เพื่อเสพ moment
เป็นรุ่นพี่อ่ะ